เปิดไปเลยฮะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มาครับ ไม่ได้นะท่านผู้ชมไปต่อฮะร้อยเก้ารัวกูครับผม อย่างน้อยมันต้องการันตีหน่อยไปครับ เอาเรื่องว่ะวอล์กแล้วท่านผู้ชมรอบนี้ฮะ
สาวก FC Mobile ที่ต้องการเติมเกมต้องที่นี่ Dubble-P Shop บริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ได้ของชัวร์โปรแน่นๆ เติมปุ๊บ ได้ของปั๊บ ร้านนี้ไม่ได้เติมแค่เกมฟุตบอล ยังมีเกมฮิตอย่าง Dunk City Seven Knights และอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ Double P อยากเทพอยากคุ้มให้ Double P Shop จัดให้
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมก็ถึงวันที่เรารอคอยต้องลองกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยผม draft นักเตะกิงก้ารวมถึง Ultimate TOTY ท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า สิบสอง ตัวผู้เล่นเนี่ยที่เปิดเผยเข้ามาค่อนข้างที่จะแจ่มมากๆเดี๋ยวนี้ผมจะมาเปิด draft นักเตะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเติมมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่าการ draft ของผมเนี่ยจะได้ตัวอะไรสำหรับวันนี้นะก่อนไปเริ่มกันแน่นอนครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะมุมขวาด้านล่างใครไม่กดเอื้อมมือไปกดให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับผมนะในส่วนของการเติมมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เติมมาเยอะนะมามาแค่ สามพัน FC Point แค่นั้นท่านผู้ชมนะที่ผมจะจัดนั่นก็คือในส่วนของ Team of the Year Pack ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมตรงนี้จัดไปเลยท่านผู้ชมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาฮะ Ultimate TOTY บอกเลยว่ายังไงก็โคตรคุ้มท่านผู้ชมนะนอกนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแพ็คที่มันคุ้มค่าน่าเติมขนาดนั้นท่านผู้ชมนะไอ้แพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมเฉยๆนะเนี่ยก็คือตรงนี้ท่านผู้ชมนะมันจะมีอีกแพ็คหนึ่งก็คือ สองพันสี่ร้อย FC Point อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแพ็คที่ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ ในส่วนของแต้ม UTOTY นะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีงบหรืออะไรเงี้ยก็ลองชั่งใจตัดใจดูกันได้นะผมนะส่วนผมมีทั้งหมดอ่าตอนนี้เนี่ยมีเพชรแดงท่านผู้ชมก็คือมีทั้งหมด เก้าพัน นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองในส่วนของ draft ตรงนี้ไปด้วยนะเดี๋ยวก็ได้ทั้งหมดสองอันนะ เก้าพัน พอดีนะ UTOTY เดี๋ยวก็ลองเหมาไปเลยแล้วกันนะ รวมถึงในส่วนของแต้ม draft ธรรมดาท่านผู้ชมนะในส่วนของแพ็คไฮไลท์เนี่ยโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยมันจะมีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในส่วนของลดอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้แค่ หนึ่งพัน แค่นั้นเลยท่านผู้ชมนะ หนึ่งพัน อ่า FC Point ก็คือเปิดได้เลยครับผมในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มๆอยู่นะมันจะมีอันเนี้ยเห็นปะในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ก็ลดอยู่ก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะหรือว่าใครมีเพชรแดงก็คือ สามหมื่น เพชรแดงก็คือจะได้ในส่วนของ สิบ ดับเหมือนกันเลยครับผมนะดูว่าใครจะจัดในส่วนของแพ็คขนาดยักษ์นะผมนะก็ประมาณอ่า หกพัน FC Point ใครอยากเติมถูกไปจัดได้ที่ Double P Shop ท่านผู้ชมนะแพ็คที่ผมเติมมาวันนี้เนี่ยของ Double P เนี่ยผมจัดในส่วนของแพ็คคูณสองนะไม่เกินห้าร้อยบาทครับผมนะก็สงวนไว้แล้วกันใครที่อยากเติมก็แอดมาด้านล่างหรือว่าแอดไลน์ Double P ได้เลยครับผมจะมีลิงก์ด้านล่างเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ ใครสะดวกแบบไหนก็ไปเติมกันได้ครับผมที่ Double P Shop นะบอกเลยว่าไม่เกินห้าร้อยแน่นอนถ้าเกิดว่าใครอยากจัดแบบผมนะเซตนี้นะฮะโอเคลองไปทีละอันทีละ draft แล้วกันท่านผู้ชมนะพร้อมแล้วจัดเลยฮะแพ็คแรกฮะ มาท่านผู้ชมนะ อย่างแรกก็ผมดับ ที โอ ที วาย นะ กิงก้าผมไม่เปิดนะท่านผู้ชมนะ กิงก้าไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ใบแรกก็ผมนะ ร้อยสิบสองก็ผมนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือราฟินยาฮะ ร้อยสิบห้านะ ถ้ามาจริงก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค ดับก็ผมครั้งที่สองนะ ใบที่สองฮะ โอ้ย รอบนี้วอล์กว่ะท่านผู้ชม เอาเรื่องฮะ ฝรั่งเศสนะ อาร์ ดับเบิลยู อ่ะ เฮ้ย ฮีโร่ด้วยว่ะ ใครวะเนี่ย ร้อยสิบห้าเฮ้ย ถือว่าใช้ได้ครับผมนะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับผม เพราะว่าเอาไปแลกในส่วนของพวกนักเตะได้ไง ตัวนี้ครับผมนะ ถึงแม้ว่าจะขายไม่ได้ก็ตามนะ rate มันจะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะ เห็นไหม pool A ก็จะมีพวกกุลิต มาดินี่ คาฟู เปโร่ครับผมนะ เนี่ยชุด B ประมาณนี้นะ ชุด B ที่ผมเปิดได้นะ ถ้าชุด B ออกราฟินยานี่น่าจะลั่นกว่านี้นะ โอเค จัดไปกันต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะ walk ฮะ เฮ้ย มาว่ะ เอาเรื่องฮะ ถือว่าใช้ได้ครับผมนะ เยอรมนีฮะ ซี บี ท่านผู้ชม บาเยิร์นมิวนิกฮะ ใครวะเนี่ย ร้อยสิบห้า โจนาธานทา ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อเลยฮะ เฮ้ย ผมว่าเปิดเติมมาหรือว่ามันเป็นเพราะเติมมะ เติมผมว่า rate ค่อนข้างดีปะ หรือเปล่าฮะ <coughs> คิดไปเองนะ โอเค เมื่อกี้เปิดแค่ครั้งเดียวก็คือแบบการันตีเลยนะ การันตีออก พูบี ร้อยสิบห้าเลยฮะ ทำไมตัวเดิมมันออกบ่อยยังวะ ไปต่อนะท่านผู้ชม ก็ยังไม่ได้ครับผมนะ ออกมากสุดก็แค่ร้อยสิบห้าท่านผู้ชมนะ อืม กูลิต มอลดินี่ถ้ามานี่คือลั่นจะจัดเอาจริงนะ ไปต่อท่านผู้ชมเพื่อไม่รอช้าฮะ รอบนี้ก็ไม่ได้อีกฮะ ร้อยเก้าอ่ะ โอเค ต่อไปอีกสามครั้งท่านผู้ชมนะ มาลุ้นเป็นพร้อมกันนะว่าจะวอล์กหรือเปล่าฮะ รอบนี้น่าจะได้ปะวะ การันตีมาหน่อยว่ะ ร้อยสิบเจ็ดอะไรเงี้ย เอาเรื่องนะท่านผู้ชม มาครับ เฮ้ย ซี บี ว่ะ ปารีสฮะ ใครวะ โอ้โห วิเดียปาโช ซี บี ร้อยสิบสี่ฮะ ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะฮะ โอเค ก็เหลืออีกสองครั้งก็ลองเปิดไปให้หมดเลยแล้วกันท่านผู้ชม <coughs> ไม่วอลไม่เป็นไรฮะ ร้อยแปดนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ UTOTY นะ ในส่วนของ part อ่า ไอคอน ที โอ ที วาย นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมนะ ตรงนี้ก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดสอง part ก็คือ part หนึ่งกับ part สองนะ ก็เดี๋ยวผมจะลอง rate ไปเลยแล้วกันนะผมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะ เปิดครับผมเปิดหัวเลยฮะ ดับ ยู ที โอ ที วาย ฮะ ไปฮะท่านผู้ชม มาครับแพ็คแรกก็ walk ไปเลยท่านผู้ชมตรงนี้ฟันอ่าเนเธอร์แลนด์นะ ซี ดี เอ็ม อะ ลิเวอร์พูลอะ เฮ้ย ร้อยสิบสามกาเฟนแบกฮะ ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ ต่อไปเดี๋ยวของลองในส่วนของดับ A บ้างนะ ยู ที โอ ที วาย part ที่หนึ่งฮะ โอเค เมื่อกี้มันมีกระตุกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอเคร้อยสิบสองคิมาโดฮะ อืมไม่มาเลยว่ะ อันนี้อีกเก้าครั้งนะ ผมว่าอันนี้น่าจะน่าลุ้นมากกว่าปะ <coughs> หนึ่งสอง สามไปต่อฮะท่านผู้ชม ไม่วอล์กว่ะ ร้อยสิบเอ็ดฮะ เดมเบเล่อะไรเงี้ยขอหน่อยลั่นๆนะครับผมนะ ยังไม่เจอการันตีเลยนะเนี่ย การันตีภูบีมันเท่าไหร่วะ ภูบีก็ร้อยสิบห้าท่านผู้ชมนะ ยังไม่ออกเลยฮะ อีกแปดใบครับผมนะ เปิดไปเลยฮะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มาครับ ไม่ได้นะท่านผู้ชมไปต่อฮะร้อยเก้ารัวกูครับผม อย่างน้อยมันต้องการันตีหน่อยแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม จัดไปครับ เอาเรื่องว่ะ วอล์กแล้วท่านผู้ชมรอบนี้ฮะ โอ้โห เห็นธงชาติ อาร์ ดับเบิลยู เอ ซี มิลานใครวะ ร้อยสิบสามคริสเตียปูลิซิช อาร์ ดับเบิลยู ฮะ โอ้โห อย่างเกลือจริงปะ เกลือจะจัดนะ rate ผมว่า rate เอาเรื่องอยู่นะ เอาจริงนะ ก็เหลือห้าใบครับผมนะ เอาให้หมดไปเลยกันนะ น่าจะไม่พอครับ ร้อยสิบฮะ อีกสี่ใบท่านผู้ชม มามาดูว่าผมจะการันตีหรือเปล่านะ ของจริงต้องเปิดทีละใบนะ มาครับ ร้อยสิบเอ็ดนะผมนะ โอเค อีกสองใบฮะ หนึ่ง สอง สาม จัดมาครับผมนะ โอ้โห ไม่ได้ฮะ ร้อยเก้าครับ โอเค ใบสุดท้ายที่ผมจะเปิดนะผมในส่วนของแพ็ควันนี้ดาร์ฟ UTOTY พร้อมแล้วจัดเลยครับผมนะ เดี๋ยวดูว่าของเราจะมีลุ้นหรือเปล่าฮะหนึ่ง สอง สาม ปัดขวาไปเลยครับผมนะ โอ้โห เกลือจัดจัดครับผมวันนี้ โอเคท่านผู้ชมมาลุ้นอีกสองใบสุดท้ายครับผมนะดาร์ฟ Ultimate TOTY ว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมนะ พร้อมแล้วจัดเลยฮะ อีกแค่สี่ดาร์ฟไม่รู้มันจะบล็อกให้ผมหรือเปล่านะ มาฮะ อันนี้ไม่ได้ฮะ โอเค ต่อไปใบสุดท้ายท่านผู้ชมหมดแล้วหมดเลยฮะ ตรงนี้อีกสามดาร์ฟก็จะการันตีครับผมหนึ่ง สอง สาม จัดมาครับผม มาครับ น่าจะไม่นี้มีการวอล์กเหมือนเดิมเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมนะ ใครอยากจัดการันตีแบบนี้ประหยัดประหยัดแค่ สามพัน เอฟ ซี Point ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท กดที่ลิงก์ด้านล่างครับผม Dubble-P Shop ทักไปได้เลยท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวรอคิวสักครู่เขาจะเติมให้เลยครับผมนะมาเปิดลุ้นแบบผมดูว่าใครอยากการันตีเนี่ยผมว่าเปิดสักสิบ draft อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะ rate น่าจะดีกว่านี้นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะสุดท้ายขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะผม